อัสสลามุอะลัยกุมชาวซานองฮาลองชิลเราได้รับเชิญมากินบุญเปิดบริษัทใหม่ นักธุรกิจคนหนึ่งที่อายุน้อยร้อยล้านแล้วก็ทำธุรกิจที่แปลกว่ะนี่เลยที่บริษัทไลลาคนสร้างฝันเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับปืนยิงปลาเว้ยแล้วก็ขายเดือนหนึงเป็นพันกระบอกเลยตอนเนี้ยเขากำลังเปิดธุรกิจใหม่ทำไอ้ป้ายเนี่ยเป็นป้ายเนี่ยเป็นป้ายอะคริลิกเป็นป้ายอะไรเนี่ยสั่งทำบ้านเลขที่ทำอะไรพวกเนี่ยบริษัทนี่ไลลาเลเซอร์
อ๋อคลินิก อ๋อ
วันนี้เขาเหมือนกับว่าเป็นการทำบุญเปิดบริษัทใหม่ปะเขาเชิญเราด้วยเฮ้ยเราได้รับเชิญด้วยนะไม่ใช่หัวเดออนะ นี่มี PR มาต้อนรับเขาอยู่นี่แหละ PR ของบริษัทไลลาคนสร้างฝันบริษัท
อ้าวอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยขอ
ขอให้มีปีเยอะขอให้มีร่ำรวยครับขอมี เยอะๆครับ
อะไรกุ้งครับยินดีด้วยครับ
สวัสดีกุ้งครับ
สวัสดีกุ้งครับวันนี้หลังจากบริษัทไลลาคนสร้างฝันแล้วตอนนี้ต่อยอด
ไลลาเลเซอร์ไทยแลนด์ครับ
ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับงานป้ายฉลุงานป้ายกำแพงงานป้ายบ้านเลขที่เรารับทำทุกชนิด
ครับ และนี่ก็คือบริษัทใหม่นี่
ใช่บริษัทใหม่จะอยู่ด้านในครับตอนนี้จะอยู่ด้านในอันนี้เป็นบ้านปลูกบ้านใหม่
ด้านในด้วยแล้วอันนี้เป็นอะไรครับ หมู่บ้านให้พนักงานเลยนะ ยินดีด้วยนะครับผมวันนี้โอเคเดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศในงานนิดนึงครับครับบางยีอ่ะเขาชื่อฟารุก30ต้นๆเองเอ๊ะนี่มึงจะ50แล้ว
ขอบคุณมาก ได้เลยครับ
product ที่ happy เลยว่ะเฉพาะกลุ่มแต่แม่ง worldwide เว้ยตอนนี้ปืนยิงปลาของเขาเนี่ยประมาณสัก 4,000 กระบอกต่อเดือนซุ้มเลย
โอ้ยนี่เป็น grand opening เลยนะฮะ
เป็น grand opening เว้ย
เขาบอกว่าเชิญแต่ก็2 โมงเรามา2 โมงกว่าๆเขาเรียกเข้าซุ้มนี่เลย
เหรอ เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วดิ
โอเคดูไปจากดิ อันนี้คือเลขาของคุณฟารุกเป็น PR จะพาเรามาชมงานนิดนึง ไลลานี่ไม่ได้ทำแต่ปืนทำ
ขนมด้วย
จริงเหรอทำขนมด้วยเหรอ
จัดเบรกด้วยไหมครับ
ไม่รับ
ไม่ได้รับ
เขาทำเล่นๆพอเวลาเขาว่างพักกลางวันแต่ของเขาน่ากินว่ะไอ้ลังกินยังอ่ะ
โอ้ยครบนะ
กินยังอ่ะเนี่ยกินแล้วไงกินแล้วยืนไม่กลับบ้านดิ เนี่ยเป็นลายอันนี้เป็นลายเหมือนกับเป็นบุฟเฟ่นิดนึงอันนี้เขาจะโชว์เฉยๆว่าฉันน่ะเพิ่งจะทำได้ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยทีมงานเนี่ย
เพิ่งจะกินได้
เพิ่งจะกินได้ออกงานเนี่ย
เออ
เลยภูมิใจแต่ไม่ได้ขายหรอก
ไม่ได้ขายหรอ
กูทำสำเร็จแล้วอะไรแบบเนี้ย
แขกอย่างนั้นก็เป็น
เป็นหนูลองชิม
หนู
เดี๋ยวหลังกลับไปปวดท้องทำไงวะ นี่พนักงานของบริษัทไลลาหมดเลยใช่ป่ะครับอ๋อ60 คนเขารับเฉพาะผู้หญิงเหรอครับเนี่ยอ๋อ แต่เหมือนว่าผู้ชายให้ไปอยู่ก้นครัวไง ที่ไลลาก็มี FC เว้ยเฮดเฮดเฮดเอาใส่กุ้มจ้านี่
อ๋อเลยครับ
ใส่กุ้มจ้าทีมงานของไลลาคนสร้างฝันด้วยเนี่ยหน้าคล้ายๆกันเลยนี่ ก็คอย support ไลลาคนสร้างฝันอยู่
อร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหม
อร่อยครับยังไม่ได้กินเลย <laughs> วันนี้เมนูของเราเป็นข้าวหมกอ๋อข้าวหมกเนื้อเสื้อสีเทาเนี่ยพนักงานชายของเขาวันนี้มาช่วยกันทำงานทำบุญที่ของเขานู่นยันนู่นเลยนะเหมือนกับว่ากำลังจะพัฒนากำลังจะ develop ขึ้นมามีการคิดต่อยอดอยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับบังฟาลุกไม่หยุดว่ะบังฟาลุกแม่งไม่หยุด แก๊งเนี่ยเสียงดังกว่าโคศกอีกลำโพงเอาไม่อยู่ เชิญทั้งคลองเลยเว้ยตอนเช้าเนี่ยเขาจะเลี้ยงระแบกินบุญแล้วก็ช่วงกลางวันก็เลี้ยงตลอดวันเลยอาสลามเลยครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบางยานน้ำซิ่งแอนซาวเว้ยต้องบอกก่อนว่าโซนเนี่ยมันคือโซนของไลลาคนสร้างฝัน
ไลลาเลเซอร์
มึงเบาหน่อยดิเสียงดังว่ะ เขาบอกว่าให้โปรโมทหน่อยบางยานน้ำซิ่งแอนซาวเป็นสามีของ PR ไง ติดต่อได้นี่คนละเรื่องนะจ้างมาโปรโมทไลลาโปรโมทเครื่องเสียงนะ งานวงงานวัดไปหมดนะ ปีหนึ่งมีสองงาน
งานยากงานช่วย
โอเคเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่เหมือนกันทำหลายอย่างไอ้บอสเนี่ยนี่ไปซูมใกล้หน้าหน่อยสิ เดี๋ยวเรานั่งกินข้าวก่อนเว้ยวันนี้เขามีซุปกับข้าวหมกแล้วผมตะกี้ผมคุยกับวันนี้ไงไม่ทันเฮดนี่มันเอาเอ็นแก้วไปแล้ว อันนี้เป็นเอ็นน่องลายตะกี้มาทักกันใส่เลยระหว่างที่ผมคุยบรรยากาศโอ้ happy เว้ย โอเคงานโบราณโบราณกินก่อนก็ได้จ้ะและนี่แหละนี่ไลลาคนสร้างฝันนี่แหละนี่ไลลา แฟนบังฟารุกเป็นแรงบันดาลใจให้บังฟารุกทำทุกอย่างถึงวันนี้ ขอบคุณมาก รู้สึกยินดีเว้ยพอลามีมุสลิมเราเนี่ยเขาทำธุรกิจแล้วมันสำเร็จแบบสากล
success เลย
success ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันหมายความว่าอิสลามเรา
มีศักยภาพ
มีศักยภาพมากขึ้นในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเราด้วยเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องออกสกาดอยู่แล้วถ้าเกิดเขาเจริญรุ่งเรืองอย่าไปคิดแบบว่าเฮ้ยพอเพียงแค่นี้ก่อนไม่อยากจะทำอะไรแล้วเพราะว่าโลกนี้มันดุนยาไม่ใช่นะเราคิดที่จะทำแล้วก็เพื่อที่จะช่วยเหลือ
เพื่อที่เราจะเป็นมือบน
เป็นมือบนให้กับคนเฮ้ยแต่นี่มึงพูดดีนะเช้าๆเนี่ยโอเคประมาณนี้ก็ขอให้กิจการของเขาเนี่ยไลลาคนสร้างฝันแล้วก็บริษัทต่างๆของไลลาเนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปแล้วกันและเจอกันซานองฮาลองคิว